เยอะ อัสสลามุอะลัยกุมและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dek Nara Exciter นะครับผมวันนี้เนี่ยคือเรามีอะไรที่พิเศษเซอร์ไพรส์มาครับผมนั่นก็คือเราได้ทำการซื้อนะกล่องสุ่มจาก Racing Boy นะครับผม ซึ่งกล่องสุ่มเนี่ย มันมีราคาตั้งแต่ 900 1,500 3,000 และก็ 5,000 แต่ของเราเนี่ยเราสั่งซื้อมาพิเศษเลยผมเราขอเป็นกล่องสุ่ม 10,000 บาทเลยนะครับผมฟังไม่ผิดนะ 10,000 บาทแต่ว่าได้อะไรนั้น คุ้มค่าไหมหรือไม่คุ้มค่าไหม เรามาดูด้วยกันครับผม โอเคเดี๋ยวเริ่มเปิดนะ นี่เราแรกๆก็ต้องมีมีดนะ นี่ก็ ของก็จาก Racing Boy นะมีเบอร์โทรมีที่อยู่อะไรแล้วก็ส่งให้กับ Dek Nara Exciter นะไม่แน่ใจว่าในนั้นเห็นชัดเปล่างั้นเดี๋ยวเรามาเปิดนะ เฮ้ย ก็ตื่นเต้น เปิดแล้วนะครับ นี่ เปิดแล้วนะ ว้าว เยอะมากนะฮะ โอเคเรามาดูกันนะ แบบ นี่เราดูกันบินเขาให้มา รวมอยู่ที่ 15,750 บาทนะมีก็ พอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันนะค่อยๆเปิดไปทีละนิด โอเค อย่างแรกเลยนี่ มันคืออะไร มันคือ RCB Lever Guard Lever Guard นี่คือเขาเรียก การ์ดไหมการ์ดแฮนด์ มีการ์ดแฮนด์ซ้ายขวาของ Racing Boy สีดำนะ โอเค ต่อมา นี่เลยฮะอันนี้คือ Racing Boy Master Brake Pump Cable Only ก็ เขาเรียกอะไร ใส่คลัตช์ไหม มันอยู่ด้านซ้ายก็ มือคลัตช์นี่ครับผม ก็ต่อมา นี่อะไรอีกอะ Brake hose ก็สายเบรกเนาะ950 มิลน่าจะของเบรกหลังนะไม่แน่ใจแล้วก็มีอีกอันนึงนี่ อันนี้ก็550 มิลก็น่าจะเบรกหน้า ก็ตอนนี้ก็มีทั้งหมด4อันเลยนะ4อันแล้ว แล้วก็ มีอีกฮะ นี่ อันนี้ก็ เขาเรียกอะไรอะ ปลอกแฮนด์นะปลอกแฮนด์สีเหลือง Racing Boy นะ แล้วก็มีอีก 1 2 3 4 5นะอีก5ชิ้น กันนี่ อะไรเอ่ยมาดู S3 นะเบรกคาลิเปอร์ S3 เชนเชนเชนนี่ ไม่แน่ใจน่าจะเบรกหน้าอะไรมั้ง นี่ปั๊มเบรกหน้า เฮ้ยสวยมากเลย แล้วก็มีอีกไม่อีก เก็บก่อนเก็บก่อน ก็มี เดี๋ยวตั้งข้างๆเอ้ยโต๊ะก็เล็ก ต่อไปนะครับ ต่อมานี่อันนี้อะไรอ่ะ Master Brake Pump ปั๊บ ว้าวปั๊มเบรกเนาะปั๊มอะไรเขาเรียกแบบนี้ นี่เดี๋ยวอยู่ในกล่องอยู่แบบนี้ ดูก่อนนะ ชึบ ชึบชึบ นี่เขาเรียกรุ่นอะไรอ่ะนี่ มันไม่ได้บอกว่ารุ่นอะไรเดี๋ยวถ้าใครรู้ว่ารุ่นอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะ เขาไม่บอกว่ารุ่นอะไร นี่ แบบนี้ แล้วก็มีอีก3ชิ้นเดี๋ยวขออนุญาตตั้งในนี้ นี่หนักแบบนี้ อะไรเอ่ยอะอะไรอะอะไรอะ ว้าว มันคือ นี่โช้คหลังนะรุ่นอะไรอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจรุ่นอะไร มันไม่ได้บอกรุ่นไว้อ่ะ แต่คือมันปรับได้ก็คืออันนี้ปรับ preload แล้วก็นี่ ปรับน่าจะปรับ เขาเรียกอะไรนี่ มีปรับ rebound มั้งใช่ไหม เฮ้ยของดีของดีของดีแล้วก็ก่อนสุดท้ายมีอีก2อย่าง นี่กล่องใหญ่เลยนะกล่องใหญ่เลย อะไร อะไรฮะลองดู โอ้โห ของดี อันนี้ที่ชอบเลยฮะ ครอบแข้งนะครอบแข้งของ Racing Boy สวยดี สวยหมดเลยอ่ะได้ของดีหมดเลยอ่ะ ก็ แล้วก็สุดท้ายเลย คือ นี่ฮะ จานเบรก S Series เนาะกี่มิลอ่ะ245 มิลตัวนี้ ก็ ไม่แน่ใจว่าใส่ได้เลยไหมหรือว่าต้องมีไอ้นั่นอีกทีนึง ก็สรุปก็ กับทุนที่เราลงไปก็ 10,000 บาทมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชิ้น ก็ นี่ไหม นี่อันนี้อันนึง10 ชิ้นนะลองดูว่าเพื่อนๆลองดูว่ามันคุ้มกันไหมอันนี้ราคาตามที่เขาบอกก็อยู่ประมาณนี้นะ ก็มี 2,000 1,200 2,000 ก็คือมือเบรก นี่ตัวไหนอะ มือเบรกปั๊มลอยมือเบรกปั๊มลอย ก็ ตัวไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเอาออกมา นี่ มือเบรกปั๊มลอยตัวนี้ นี่นะตัวนี้นะ อันนี้อยู่ที่ 2,000 บาทแล้วก็ต่อมาก็มือคัดสาย นี่ ตัวนี้อยู่ที่ 1,200 แล้วก็ต่อมาก็ คาลิเปอร์ S3 สีแดงตัวนี้ครับนี่สีแดงแดงแจ๊ดเลยสวยดี เขาเรียกแดงแก้วไหมแบบนี้ อันนี้อยู่ที่ 2,300 บาทแล้วก็ต่อมาสายเบรกสีแดงเนาะ front ไอ้สายเบรก F F F แปลว่าอะไรไม่แน่ใจ สีแดง นี่ตัวนี้950 มิล อันนี้ราคา500 บาท แล้วก็ไอตัวนี้ก็ราคา450 บาท แล้วก็ต่อมา การมือเบรกนี่การมือเบรกอยู่นั่นแหละ ไปไหนแล้วอันนี้ นี่การมือเบรกอันนี้อยู่ที่ 1,000 บาทซ้ายขวา แล้วก็ต่อมาจานดิสเล็ก S Series 245 มิล นี่อันนี้ 2,400 นะท่านผู้ชม 2,400 แล้วก็ ไม่ใช่ 2,400 อันนี้ 2,200 แล้วก็ มีฝาครอบเครื่องก็ตัวนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปนะฮะนี่อันนี้คือฝาครอบเครื่องเนาะสีน้ำเงินอันนี้ราคาอยู่ที่ 2,400 บาท แล้วก็อันนี้ นี่ อันนี้โช้คเดี่ยว S2 อันนี้ 3,500 บาท แล้วก็สุดท้ายก็ ปลอกแฮนด์สีเหลือง200 บาท ผมว่าผมแจกดีกว่าปลอกแฮนด์เพราะรถผมสีฟ้าสีน้ำเงินนะมันไม่เข้ากับรถ เดี๋ยวถ้าต้องการ อยากได้ทำยังไงนั้นเดี๋ยวผมบอกกติกาในเพจอีกทีนึงเดี๋ยวเพจเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากใต้ลิงก์ข้างล่างนะเดี๋ยวไปติดตามกันในเพจว่าเกมต้องทำอะไรเล่นยังไง แล้วก็ไปทำตามกันเลยก็ ผมจะแจกตัวนี้นะแจกโอเค แล้วก็สรุปแล้วก็ประมาณนี้ก็คิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มอะไรยังไงก็คอมเมนต์ลงไป ด้านล่างในคอมเมนต์เลยนะส่วนการติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทยอยติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำรีวิวการติดตั้งให้ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะพยายามนำหาสิ่งดีๆมาลงในช่องเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ